สวัสดีจ้าแมรี่จ้า วันนี้ก็น้องแนนก็ไม่ได้มาดูไอ้หน่อไม้จักทีจะไปหาแต่เฮ็ดเลยมามาดูหน่อไม้ ขึ้นจะบวชเมื่อแล้วจ้ะนุ่นอันหนูก็กินถึงยอดอันนี้ก็ดูจ้ะ ยาวกว่าแมรี่ก็เลยจะมาซับเอาไปทำหน่อไม้ไอ้ต้มเด้อจ้ะเด้อนี่มาดูมาช่วยแมรี่ซับดูนี่ นี่ยาวหมดเลย ไหนตรงไหนอีกนี่ ดึงดึง เปิดได้เลยเนี่ย โอ้ โอ้ย นี่ฟักมืออืมนี่ดูดู เนี่ยโนนี่ยาวถึงป่าเลยนี่ โอ้ ดู
ข้างในรอยยาวตั้งหลายเลยนี่
โอ้ยปวดยาวถึงรถตอนใหม่ๆอ้วจะเดนี่ <coughs> ก็นู้นลูกนี่อันนี้ แม่จะเอาได้ อืม อืม เนื้อใหม่กับเทกมือ อืม อันนี้จะซับเป็นไหนเมื่อไหร่ อืม อืม มาทางไหนมาทางไหน โอ้ <laughs> ลำซะละบ้านนี้ โอ้ยเนี่ยเอ้ยโนดูดู ร้อยโนใหญ่ด้วย แต่มันเป็นโนจะบวชเมื่อเดี๋ยวดูจะดู อืม นี่เด้อจ้ะดูดู นี่ ต้นแต่ใหม่ๆเนี่ยคือตียังใหญ่เลยเลยจ้ะดูดู นี่ โอ้ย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 อันนู้นจะเอาได้ไหมน่ะทำไมอยู่ในสปาย อันนี้ก็ให้น้องแนนเด้อจ้ะลุยในในในทางในหนุนเมลี่ก็เลยไม่กล้าเข้าไปดอกจ้ะหนู ให้น้องแนนเข้าไปลุย เดี๋ยวเมลี่จะไปฆ่าต้น ไผ่อยู่ทางในแกจ้ะ <laughs> มันมันมันหยดมันนั่นดิ ให้น้องแนนคนมุนไปเอาเด้อจ้ะในหนู มีตัวโนใหญ่ๆจ้ะ มันลอยเขาฟันไอ้จริงมันมันอู้ย โนใหญ่จ้ะดูดู
จ้า สวัสดีจ้า
<laughs>
อืม
อ่า
อันนี้ก็ซับออกไปแล้ววะ
มันตรงนั้นมันจะอ่อนไหมล่ะลูก ตับเอาตรงเขตทนมันตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้
ตรงนี้
นี่นะไม่จังนิดนี่อันอันคอนี่มันอ่อนมันอาจจะมี เออนะ โอ้ไปซับ <laughs> นั่นพอจะได้ต้องโอนเลยนะ เออเอาพอ มันก็จะได้ไปนั่นมันได้ เออ ลากไปนั่นได้ไปน่ะลูก เออ ตามหนองแนนไปเนาะจ้ะ จ้ะ ได้นี่แล้วน้องแนนเอามาไหวได้แล้วจ้ะนู่น อืม ได้ห้าโนนี่ก็อุ้ยได้หลายเลยแหละจ้ะนี่มาปล่อยให้กินนั่นหมดเลยจ้ะดูดู นี่เมลี่ก็จะปอกไปเลยด้วยจ้ะนี่ แต่เมลี่น่ะนั่งนั่นไม่ได้ดอกจ้ะตรงตรงยื่นโปกเนี่ยกันนี่เด็ก อุ้ยจะได้มากไหมน่ะลูกนะเดี๋ยวมันคือยัง
เอาแต่บ่อง
อืม เมลี่ก็นั่งยงโยไม่ได้ดอกจะเด้อคนทำได้แต่กลุ่มๆอย่างนี้เลยจ้ะ ไอ้นั่นตันหมดเลยนี่
ก่อนใส่ปากก็จะดี
โนละหายซะละวันนี้น่ะ ตอนแต่เล็กๆนี่คือจะโนอ้วแต่เทเลยจ้ะนี่โคนๆตอนเล็กๆมันลอยเข้า ฟังสวนเราเขาตัดกิ่งมามันมาทุมมันเอาไว้นะจ๊ะก็เลยไม่เห็นมันมันงอกมาแต่ทางใต้กิ่ง เอาจนมันพ้นยังมาเห็นจ้ะ เด้อจ้ะนี่มาช่วยแม่ลี่ปอกหน่อไม้ เนี่ยดูดู หน่อใหญ่ๆเลย โอ้ที่ดินแตกจัง เนี่ยไปตัดเอาต้นขาว <laughs> วันนี้ก็บดครึมเลยจ้ะนี่นะจักยังไงนี่จ้ะ มืดตั้งสามสี่วันเลยจ้ะตั้งแต่วันที่เท่าไรด้วยนี่ตั้งแต่วันที่ อืม หกแต่ว่า แต่ว่าก็ไม่เห็นมีวีเวว่าจะตกเลยจ้ะฝน เอาได้สักอันไหม เอาไปทำตุ่มมันก็ พอหันได้มันก็เอาได้หมด มีอยู่ก็เดี๋ยวนี่แหละจ้ะแต่ว่าถ้าลงฝนดีๆก็ได้กินตลอดเลยเด้อจ้ะ
แม่ทอนเด้ออย่าไปทอน
แม่ไปทอน
โอ้ย
อืม ปาดเอาได้บ้างไหม ปาดบ้างปาดบ้างมันจ้ะ บัดนี้น้องแนนไปได้เฮ็ดหลายไหมลูก
หลายข่าวมาว่านี่แหละ
เออ เห็นหลานชายก็ไปได้มาหมุนมาเลยจ้ะ พอเป็นหมาเที่ยวมาเลย หมุนเมื่อจ้ะก็ไปหามายังไงจ้ะหลานชาย
ไม่เคยหาสักทีป่ะ
<laughs>
ไม่มีตะกร้าไปใส่ไปใส่ถุงมาเป็นงั้นแหละ โอ้โอ้โอ้
อืม ดูอันนี้ทำไมเขียวปืดเลยเนาะอันนี้ สงสัยไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ครับ ไม่ขาวอวบเขาเลยนี่ เป็นแสนเป็นแสน
อืมแต่ของหายเลย
เสียดายเนาะนี่ตั้งโคนมันถ้าได้อู้ยอย่างใหญ่เลยดิเนาะ เดี๋ยวมาดูจักที เอากินตีตัวไปสนามบินหมด <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี จะงงจะเด้อว่าเมลี่ว่าตีตัวไปสนามบินคือว่ามันมัน มันแบบมันถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันบวชนะจ๊ะ อันนี้ก็เลยเรียกว่ามันบิน อืม
ปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอดูตอนแม่ลีสับอีกทีนะจ้า
นี่ปอกเสร็จแล้วก็เมลี่ก็จะมาซับเลยเด้อจ้ะนี่มาช่วยเมลี่ซับเด้อจ้ะ จะได้ทำหน่อไม้ดองจ้า มาเด้อใครอยู่ว่างๆก็มาช่วยเมลี่ซับ หน่อไม้เด้อจ้ะจะได้เอาไปไว้ทำกินเด้อจ้ะเด้ออยู่ใครคนไหนอยู่ไกลๆพอมาเอาได้ก็เมลี่ก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะมีพอได้แจกกินอยู่จ้ะ ฝนเชิงมีก็เชิงจะตก ฝนเชิงตกนั่นก็เชิงมีงอกมีอะไรไปจ้ะนี่ น้อยน้อยๆก็ยังมีอยู่จ้ะนี่ เมลี่ไม่นั่นตรงโต๊ะแบบมันนั่งตรงนู้นมันก็นั่งทับมันก็ไม่ถนัดตรงนู้นแต่โน้นมัน นั่นดากหัวฝนตกดาจ้ะนี่มันครึมหมดแล้วนี่ เมลี่ก็ไปหาตัดไม้ตัดอะไรมาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าจะเอาทำแต่ว่าค่อยดูว่าจะเอาเอ ไม้อันนั้นหรือจะไม่ไผ่น่ะจะยังไม่ไม่แน่ใจเลยจ้ะ ตรงบนเอ โต๊ะ ท่านจะเอาไอ้แบบมาตรฐานไปเลยก็กลัวเจเวลาต้นเมลี่จะทุ่มดินตรงบนที่ว่า ยุ่งมันนั่นน่ะเนาะจ้ะเนาะที่ยุ่งไม้ไฟไม้ได้เอาเหลวนะจ้ะที่จะทำจะเอาดินต้องเอาดินเข้าไปเทจ้ะมัน ยังตะลุกอยู่ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าที่ใช้ดินมากน้อยอีกจ้ะ
อ๋อเบอร์สามสิบหรือเบอร์อะไร
อันนี้มันนอยาวเลยเอามาทำหน่อไม้ตัวมันก็เชิงยากน้อยเลยจ้ะมันมันมันซับน่ะเชิงยากจ้ะมันเป็นโครงโครง ถัดนอตันเลยน่ะมันซับมันเจนั่นจ้ะอันนี้มันก็ค่อยจะซอยหรือมันจะ ถูกตรงโครงมันก็ ซอยไม่ค่อยนั่นจ้ะ นี่ก็ได้อีกหลายขวดเลยจ้ะนี่ ขวดก็ไม่รีก็ไม่เห็นได้เจ็บขวดเจ็บอะไรไว้เลยจ้ะนี่ขายหมดเลย ต้องหาขวดใหม่อีกเลย
หาจนเจอ
ฟ้าก็มืดตึบได้แต่มืดจ้ะเอ้ยนี่จ้ะมันไม่เห็นนั่นจักที ร้อนเอา ทำให้ตะพองเอาแล้วลืมเมื่อกี้นี่ก็เลยลืมแล้วแหละแล้วแหละจ้ะนี่ ตอนแม่รีซับหน่อใหม่ก็เลยลืมเลยทีเนี่ยนะ วันนี้ไม่รู้ว่าน้องโยเขาจะมีเวรไหมหรือยังไงนี่ ไม่ได้ถามเขาได้มาเช้านี่ก็ลืมถาม วันพรุ่งนี้ก็วันพระอีกแล้ว แต่เขาจะหยุดไหมนอนนี่ทำงานนี่ ของหนุ่งนิ้งก็จะก็จะหยุดได้ไหม ลงไก่ อันนี้แถวบ้านแมรี่เขาก็เรียกไผ่หวานเลยจ้ะนี่นะแต่ว่ากูเอามาทำหน่อไม้ดองได้จ้ะนี่ ไม่ไม่แบบเป็นไอ้ไผ่เลี้ยงไผ่ไอ้อย่างงี้ก็เอาทำได้จ้ะแมรี่ก็เอาทำอยู่จ้ะ บางคนเขาว่าทำไม่ได้ว่ามันเละ แต่แมรี่ก็เอาทำถูกโรบเลยจ้ะ ฝนตกดีๆนี่งอกดีจริงๆเดี๋ยวจะไผ่แนวนี่ ยอดอ่อนๆนี่เอาแกงแกงต้มจืดก็ได้เด้นี่หนึ่งแน่เอ้ย ต้มจืดต้มจืด หวานดี น้ำไอ้หน่อไม้เข้ามือบนไอ้ไผ่นั่นเด้นี่เต็ด ไผ่นั่นอีกทีนี่ หน่อหนึ่งก็ได้อย่างหลายเลย แต่ว่านี่มันเป็นโพรงแล้วจะทำให้โพรงนี่ตันๆที่ตอนที่ มันไอ้เกิดใหม่ๆนี่จะโอ้ยแน่นเปี้ยนี่ได้หลายเลยเลยจ้ะนี่มันออกโพรง โอ้ยโอ้ยโอ้ย คันไปนั่งซับกระตูเทิดก็มันก็นั่งซับมันไม่ได้อยู่ดีแหละจ้ะมันอยู่บนสูงมันก็เมื่อยแขน ก็ต้องนั่งซับแบบนี้แหละจ้ะถ้าซับหน่อไม้ ต้องนั่งใกล้ ที่เสมอไป โอ้ยอ่อนดีจริงๆทางนี้มัน โยดนั่น อืมโนหนึ่งก็ได้ตั้งหลายเลยหมกพ่อหมกเก่งเลยนะนี่โนหนึ่งนี่ อู้งาม งามมากเลย เอฟ ซี คนไหนผ่านไปผ่านมาถ้าอยากแวะมาเอาไปกินก็แวะมาเด้อจ้ะเด้อ อู้อ่อนดี เดี๋ยว แน่โนหนึ่งก็ได้ตั้งหลายเลยจ้ะ อ่า คลิปนี้แมรี่ก็จะเอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อแมรี่ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้ะเด้อที่ให้กำลังใจแมรี่แล้วก็ลูกทุกคนทุกคนจ้ะ ขอให้ เป็นกำลังใจให้แมรี่ไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อจะขอถึงว่าไม่มีคลิปออกมาก็พอจะได้ทำไปเรื่อยๆจะให้ เอฟ ซี ถ้ายังดูยังไงให้แมรี่แมรี่ก็จะได้มีกำลังใจทำเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แมรี่หลัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า